ว้าวทุกคน สุกแล้วสวยมาก ว้าว เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่เป็นผักค่ะ มีกะหล่ำโหระพาใบมะกรูด ใส่กากหมูลงไปค่ะ เทกุ้งลงไปเลยจ้า
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตำบลบ้านกลางค่ะอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะคลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านอาหารที่วิวสวยติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะเป็นร้านอาหารจานใหญ่จัดจ้านนะคะแล้วก็เขาไม่ห่วงเครื่องเลย
Okay.
เมนูเด็ดเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนั่นก็คือร้านครัวบุษบันนะคะ ว้าวทุกคน สุกแล้วสวยมากนี่ นี่ ว้าวเนี่ยทุกคนน่ากินไหม อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะนี่
ช่อนนา
อ๋อ อันนี้ปลาได้แล้วนะจ๊ะทุกคน ว้าว
สั่นแล้วทีเนี้ย
สั่นเลยตอนเนี้ย บ่อยมากเลยออกหลายรายการแล้วเนี่ย
น่ากินมาก ต่อไปใส่ข้าวลงไปจ้า ข้าวผัดกากหมูนี่ยอดฮิตเลยนะคะของที่นี่นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะปรุงนะคะ ค่ะ นี่ใส่กากหมูลงไปค่ะ เนี่ย ค่ะ
วางไปวางมาหล่นโป๊ะเลย
นี่นะคะข้าวผัดกากหมูเสร็จแล้วค่ะ น้ำแกงส้มนะคะ นี่ กุ้งนะคะทุกคน
อันนี้เทลงมาเลยนะ
ค่ะ เทกุ้งลงไปเลยจ้า แกงส้มชะอมกุ้ง สดนะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ
ปล่อยเดือดสักแป๊บ
ค่ะ
นี่น้ำปลานะคะ
ค่ะ น้ำปลา
มะขามเปียกค่ะ
มะขามเปียก
ตาลปี๊บนะคะ
ค่ะ อืม เรียบร้อยนะคะ น่ากินมากทุกคน เป็นหม้อไฟค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันนะคะ กุ้ง ปลาหมึกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใส่เป็นผักค่ะ มีกะหล่ำโหระพาใบมะกรูดนะคะใบยอ น่ากินมาก เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นค่ะ เมนูนี้น่ากินมาก ใส่ไข่ลงไป นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการปรุงค่ะ มีน้ำมันหอยนะคะ มีซอส ค่ะ อันนี้ค่ะทีเด็ดเลย กะทินะคะ น่ากินสุด ว้าว หอย อ่ะครับ ใส่เลยจ้ะ เมนูนี้น่ากินมาก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะโรยใบผัก เรียบร้อย
ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า
เราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน อาหารน่ากินมากเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ โมชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากกุ้งเผาก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของทางร้านเลยนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ วิธีการกินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ นี่ ถ้าคลุกกับข้าวนะจะเลิศมาก ทานเลยค่ะ ละลายเลยทุกคน มันกุ้งหอมมากๆเลย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเข้ากันมากเลย มีความเปรี้ยว เผ็ด เค็มหวานนะคะ ขออีกคำ คือดีงามมาก ทานเลยค่ะ เลิศ จิ้มลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ ทานเลยค่ะ กุ้งสดมาก หูละลายเลย พิมพ์เลยค่ะเมนูนี้ เนื้อเด้ง ร้านนี้เขาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากค่ะ ต่อไปเรามากินแกงส้มชะอมกุ้งกันนะคะ นี่ทุกคนร้อนๆเลยค่ะ เป็นชะอมทอดชุบไข่ทอดอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ย ดูสิน่ากินไหม เดี๋ยวเรากินกันเลยค่ะ ขอใส่ถ้วยก่อนนะคะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ เดี๋ยวขอซดน้ำก่อนนะคะ น้ำเขาเข้มข้นมากอ่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ พริกแกงเขาหอมนะคะทุกคน หวานนิดๆนะคะ เปรี้ยวเค็มอร่อย กินพร้อมกันเลยค่ะ กุ้งกับชะอม เข้ากันมาก ซดน้ำค่ะ ชะอมนะคะเขาทอดมาได้ดีมากเลยค่ะทุกคนมันมีความหอมนะคะแล้วก็กินกับกุ้งที่แบบสดๆเลยค่ะเข้ากันมากเลยเขาทำน้ำมาดีค่ะน้ำแกงเขาอร่อยค่ะเมนูนี้ต้องสั่งเลยนะ อร่อยนี่ค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวผัดกากหมูกันนะคะนี่ เดี๋ยวขอตักข้าวนิดนึงนะคะ
เรียกพนักงาน เรียกพนักงานมาตักข้าวแล้ว
นี่ใส่พริกไปเลย อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็กากหมูค่ะ กินไปเลย เมนูนี้ signature นะคะ ขออีกคำ เข้ากันมาก ลงตัว ปูนิ่มพริกเกลือค่ะทุกคนนี่ เรามากินกันเลยค่ะ ปูนิ่มทอดได้กรอบค่ะ กินได้ทั้งตัวเลยอันเนี้ย นัวๆนะคะทุกคน กินกันเลยค่ะปลาช่อนลุยสวน เมนูนี้แนะนำเลยค่ะทุกคนว่ามาต้องสั่งเลยนะคะ น้ำยำเขาเด็ดมากๆเลยแล้วก็ปลาช่อน สดนะคะแล้วก็เนื้อเยอะมากๆเลย อันนี้อร่อยมากทุกคนเมนูนี้สมุนไพรจริงๆมีความหอมตะไคร้ด้วยค่ะ เลิศ ปลาสด ต่อไปเรามากินหลนกันนะคะ นี่ชิมเลยค่ะ
หลนปลาเค็ม
หลนปลาเค็ม อุ๊ย ร้านนี้เขาจะทำทุกอย่างอร่อยหมดเลยเหรอ หวานนิดๆหอมๆนัว
เค็มไหม
ๆนี่ไม่เค็มอร่อย นี่ค่ะ โห คือเหมือนรสชาติตอนเด็กๆที่โมเคยกินเลยค่ะโบราณอ่ะ ความ ขอคำ นี่ค่ะ ทานเลยค่ะกับผัก อื้อฮือ ต่อไปน้ำพริกนี้นะคะ กินเลย นี่น้ำพริกหน่อยหนึ่ง
น้ำพริกกะปิเลย
กินเลยค่ะ อื้อฮือ อื้อฮือ เมนูนี้ข้าวบดหม้อได้เลยนะคะ น้ำพริกเขาอร่อยมาก ทานเลยค่ะ อื้อฮือ ขอข้าวหน่อย อื้อฮือ ห่อหมกแห้งนะคะทุกคน นี่ทานเลยค่ะ ให้วัตถุดิบจุกๆ ไม่ห่วงเครื่องเลยอ่ะ เข้มข้น เมนูทานเล่นค่ะทุกคน นี่เค็มๆหวานๆนะคะ ทำมาได้ดีมาก กรอบๆ ข้างในยังนุ่มนะ หวานๆ หอมๆ เค็มๆ หากเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีมาก
ช่องออกมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel